สวยงามครับผมบอกเลยนะกล้าการันตีนะครับท่านผู้ชมนะกล้าการันตีเลย รถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับใครที่ได้รถคันนี้ไปนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่ารถคันนี้นะครับหนึ่งเลย warranty จากศูนย์ Honda นะครับสองนะครับ warranty หรือว่ารับประกันหลังการขายจากโชว์รูมของเรานะครับ1 ปี 10,000 โลให้ด้วยช่วงล่างนะครับ ก็ให้เต็มร้อยเลยครับเลี้ยวไม่ดังนะครับไม่กุกกักกุกกักนะครับผมบอกเลยนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเซลอาร์ตนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้นะครับเซลอาร์ตมีรถเนี่ยครับเป็นรถแฮชแบ็กนะครับหรือว่า เป็นรถ5ประตูนะครับตัวนี้เป็นรถ Honda Jazz 1.5V ปี 2019 สีขาวๆคันนี้นะครับมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับรถคันนี้ผมบอกเลยว่า เป็นรถปีใหม่ๆเลยนะครับผมบอกเลยนะ การันตีหรือว่า warranty จากศูนย์บริการ Honda นะครับยังมีอยู่นะครับผมบอกเลยนะครับว่าคันนี้ เห็นสภาพอย่างนี้นะครับ กิ๊บเลยวิ่งน้อยด้วยผมบอกเลยเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับว่ารถคันนี้ครับ ทำไมถึงเป็นรถปี 19 และ มันใหม่ขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเริ่มต้นจากด้านหน้าเลยครับด้านหน้านะครับเป็นไฟใหญ่หน้านะครับเนี่ยครับ สวยๆเลยครับเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับตัวนี้ นี่สวยๆเลยนะครับนะหลอดไฟนะครับ แล้วก็มาด้วยพร้อมชุดแต่งนะครับชุดแต่งเนี่ยรอบคันเลยนะครับเนี่ย ชุดแต่งนะไฟตัดหมอกเป็นหลอด LED นะครับตรงนี้นะผมบอกเลยนะชุดแต่งนี่ครับมานะครับ ทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายนะครับชุดแต่งกันมาครบเลยนะครับมาด้วยกระจังหน้านะครับ สีดำ black gloss นะครับตัดกับโครเมียมโลโก้ H โครเมียมสวยๆเลยตรงนี้นะครับผมบอกเลยนะ แค่ด้านหน้าเนี่ยครับท่านผู้ชมเห็นก็ว้าวแล้วนะครับผมบอกเลยนะว่า เขาออกแบบมานะครับหรือว่าจัดทรงมาแต่งมา ได้ลงตัวนะครับผมบอกเลยว่าได้ลงตัวเลยนะครับเพราะเนี่ยแค่เห็นข้างหน้าเนี่ย นี่เลย มีเสน่ห์เลยครับผมบอกเลยนะว่ามีเสน่ห์นะครับผมบอกเลย ดูในคลิปมีเสน่ห์แล้วถ้าอยากดูตัวจริงอ่ะมาดูเลยมีเสน่ห์ยิ่งกว่านี้อีกนะด้านข้างนะครับมาดูด้านข้างเลยด้านข้างนะครับก็จะมาด้วยล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็ก standard นะครับจากศูนย์ Honda มาครับมาด้วยยาง 17565 R15 นะครับอันนี้เป็นขอบ 15 นะครับผมบอกเลยนะ ยางนะครับยางเป็นปี 2019 ด้วยครับเป็นยางติดรถมาเลยนะครับผมบอกเลย โอ้ใช้ได้ยาวแล้วดอกนี่เหลือๆเลยนะครับผมบอกเลยนะดอกเหลือๆเลยนี่175 55 175 65 R15 นะครับตรงนี้นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้เขาจะไม่มี ไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างนะครับเขาจะมีไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับตรงบังโคลนนะครับบังโคลนหน้าซ้ายขวานะครับตรงนะ อย่างที่ผมบอกไปว่ารถคันนี้มันเป็นตัว V นะครับแล้วมันมีสเกิร์ตหรือว่าชุดแต่งรอบคันมาแล้วนะครับนี่ครับ ชุดแต่งรอบคันมานะมาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์แท้นะครับคิ้วกันศาสตร์แท้นะครับ ดูยังไงครับว่าคิ้วกันศาสตร์แท้หรือว่าไม่แท้นะครับเอาง่ายว่าถ้าเกิดเป็นของก๊อปนะว่าอะไรนะครับมันจะเป็นไอ้นี่ครับเป็นเขาเรียก 93M นะครับแต่ถ้าเป็นของแท้ก็จะเป็นกิฟต์นะครับตรงนี้นะครับเป็นกิฟต์เลยตรงนี้ครับผม นะครับแล้วมาดูนะครับทริคในการดูรถของผมอีกเช่นเคยนะครับผมก็จะให้ดูพวกหัวน็อตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับว่ารถมันอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมานะครับนี่ครับให้ดูเม็ดอาร์คก็การันตีตรงนี้นะครับ มันเป็นทริคอย่างหนึ่งในการดูรถของท่านผู้ชมนะครับลูกค้าที่ดูรถก็ต้องมาดูรถแบบนี้กับผมเช่นเคยนะครับนะ และเนี้ยผมบอกเลยว่า อีกอย่างหนึ่งแผ่นเพจนี่ผมไม่ให้ดูแผ่นเพจทริคในการดูรถเหมือนกันนะครับ รถชนข้างมาหรือว่าเกิดอุบัติเหตุด้านซ้ายนะครับแผ่นเพจเนี่ยถ้าเกิดมันชนตรงกลางลำเนี่ยแผ่นเพจตรงนี้จะบี้หรือว่าจะ มีการแกะแล้วก็ย้ำหมุดใหม่ครับแต่เนี่ยผมกล้าการันตีครับว่าเป็นเพจเดิมๆนะครับแล้วหมุดเดิมๆของรถคันนี้มาเลยนะครับตัวนี้ครับตรงนี้เขาก็จะบอกนะครับว่าเลขคัสซีอะไรเลขเครื่องอะไรครับตัวนี้จะเป็น MRHGK นะครับ เป็นรุ่น GK นะครับตัวนี้ผมบอกเลย 5840 LT1 00446อันนี้คือเลขคัสซีนะครับแล้วก็มาดูเลขเครื่องนะครับจะเป็น L15 บอกแล้วครับว่ารู้ว่าเป็นรถคันนี้เป็นเครื่อง1,500นะครับ Z24503038ดูแค่นี้ครับง่ายๆครับเรามีสำเนารถนะครับถือมาเทียบกับแผ่นเพจนี้ได้เลยนะครับ บอกเลยนะครับ รถคันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นรถเดิมๆและ standard เลยนะครับชุดแต่งต่างๆเนี่ยไม่ใช่ลูกค้าซื้อรถมือหนึ่งมาแล้วมาแต่งนะครับอันเนี้ยแต่งหรือติดตั้งมาจาก PDI ของศูนย์ Honda เลยนะครับผมบอกเลยนะ scuff plate นะครับนี่ครับนี่ฮะ ของ Honda หมดเลยนะครับ scuff plate นะครับนี่ติดจาก PDI ของ Honda เลยนะครับ นี่ครับมาดูนะครับทริคในการดูรถก็ผมก็ให้ดูกันไปเลยครับทั้ง4บานนี่ครับผมบอกเลยว่าสวยๆครับเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะครับตรงนี้ ผมบอกไปนะครับผมบอกเลยว่ารถทุกคันนะครับที่ผมเอามาทำคลิปให้ท่านผู้ชมรับชมกันนะครับ รถมันโดนมาผมก็บอกรถโดนเลยนะครับอ่ะอย่างรถมันจะมีรถที่ ชนหน้ามาเปลี่ยนคานมา รหัสหรือว่าที่เขาตอกหน้าคานน่ะไม่มีผมก็บอกว่ารถคันนั้นเปลี่ยนคานมานะครับเปลี่ยนฝากระโปรงมานะครับอันนี้แต่ที่เราให้ดูทุกอย่างนี่ครับเพื่อการันตีว่ารถคันนี้ เคยเกิดอุบัติเหตุไหม ความเป็นมาอย่างไรนะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจของท่านผู้ชมนะครับด้านท้ายนะครับก็จะมีมานะสปอยเลอร์นะครับสวยๆนะพร้อมไฟเบรกดวงที่3มานะครับนี่โหเฟี้ยวๆเลยนะครับนะ แล้วก็จะมานะครับมาด้วยคิ้วโครเมียมนะครับคาดฝาท้ายนะครับตรงนี้สวยๆ เขาออกแบบมาด้วยลงตัวนะครับตัวนี้นะสเกิร์ตนะครับรอบคันนะครับผมบอกเลยตัวนี้นะครับตัวนี้เขาจะไม่มีกล้องมองหลังนะครับเขาจะมี park sensor มาให้2จุดนะครับ park sensor เฮ้ยแม่งออกแบบมาได้ลงตัวสวยครับสวยเพราะอะไรสวยเพราะชุดแต่งนะครับรอบคันเลยนะโปรไฟตรงไฟท้ายนะครับใสๆเลยครับนะครับ เป็นหลอด LED เหมือนกันนะครับผมบอกเลยสวยๆเลยนะครับ ออกแบบมานะแล้วรถสภาพนะสวยๆเลย ดูหัวนงหัวน็อตนี่ไม่มีขยับเลยนะครับผมบอกเลยนะสวยงามมาก โอ้ กิฟเลยครับผมนี่โอ้ นี่สวยๆเลย รถนะครับผมบอกเลยว่ารถที่เกิดอุบัติเหตุมานะครับเม็ดอาร์คมันจะไม่อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับผมบอกเลยนะ ผมบอกเลยสวยๆนะโอ้ ชุดตรงชุดแต่งรอบคันนะครับตรงนี้ ตัวเม็ดอาร์คนี่ครับโอ้สวยงามครับผมบอกเลยนะกล้าการันตีนะครับท่านผู้ชมนะ กล้าการันตีเลย รถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ ซื้อรถกับเราไปนะครับถ้าเกิดว่าซื้อไปแล้วแล้ว สิ่งที่ผมรายงานไปมันไม่ตรงนะครับไม่ตรงนะครับยินดีซื้อคืนเลยนะครับผมบอกเลยนะ ผมก็ได้บอกท่านผู้ชมไปแล้วก่อนที่ท่านผู้ชมจะมาซื้อรถกับผมนะครับท่านผู้ชมดูคลิปผมเลย ตัดสินใจได้เลยครับว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะผมไม่ว่าอะไรนะครับเราดูรอบคันกันเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูในห้องเครื่องกันนะครับว่าในห้องเครื่องของเขาจะสวยขนาดไหนเราไปรับชมกัน ครับท่านผู้ชมนี่ ผมพาท่านผู้ชมดูรอบคันแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดูในห้องเครื่องนี่ไงผมเปิดมาแล้วครับถึงกับว้าวเลยผมบอกเลยนะ นี่ ฝาเดิมๆเลยครับบางๆเลยครับบางๆเลยนะครับฝาเดิมๆเลยนะครับหัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับเลยนะครับหัวน็อตไม่มีขยับอันนี้ครับมีแผ่นสติ๊กเกอร์มอก.ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ สังเกตกันง่ายๆเลยครับรถเปลี่ยนฝานะครับ อู่สีลืมสั่งสติ๊กเกอร์มาแต่นี่เป็นฝาเดิมๆไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนดูจากหัวน็อตได้เลยครับตั้งหัวน็อตฝากระโปรงหัวน็อตแก้มนะครับตรงนี้นะครับ ผมกล้าการันตีเลยนะครับคานเดิมนะครับผมบอกเลย คานเดิมๆเลยนะครับ ถ้าเอาง่ายว่า ฟังจำคำพูดผมไว้นะครับ คือทาง Big Car นะว่าหรือว่าทางโชว์รูมของเรานะครับรถที่ซื้อเข้ามาทุกคันนะครับทางฝ่ายจัดซื้อเราอ่ะจะมีการแจ้งเซลล์ทุกคนนะครับว่ารถคันนี้เคยเกิดอุบัติเหตุมาไหมหรือไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาสังเกตง่ายๆด้านท้ายรถจะมีคำว่าตัว Z นะครับเป็นภาษาอังกฤษตัว Z ติดไว้ เพื่อเตือนสติให้เซลล์บอกว่ารถคันนี้เคยเกิดอุบัติเหตุมานะแต่ที่นี้คำว่าเกิดอุบัติเหตุมา ไม่ใช่ว่าชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมซะจน รถเสียรูปทรงหรือว่าใช้การไม่ได้ คือรถที่เราซื้อเข้ามาทุกคันนะครับใช้งานได้ปกติเพียงแต่ body เคยเกิดอุบัติเหตุมาแต่มีการเคลมประกันเรียบร้อยแล้วอันนี้ท่านผู้ชมเอาไปใช้งาน ไม่ต้องกลัวว่าจะพังนะครับผมบอกเลยว่า ใช้งานได้ปกตินะครับรถทุกคันที่เราจะส่งมอบลูกค้านะครับเราต้องมีการตรวจสอบ เพื่อความมั่นใจของลูกค้าอยู่แล้วนะครับลูกค้าซื้อไปไม่ต้องกลัวว่า จะพังนะครับกล้าการันตีให้นะครับนะเรามาดูในห้องเครื่องของรถคันนี้กันดีกว่าผมบอกเลยครับคันนี้นะครับเป็นรถ Honda Jazz 1.5V นะครับปี 2019 นะครับมาด้วยแรงม้านะ117 แรงม้านะครับผมบอกเลยเป็นเครื่อง VTEC ด้วยนะครับผมบอกเลยนะเป็นเครื่อง VTEC นี่นะครับบอกเลยว่าเทคเปิดโลกเปลี่ยนนะครับแต่น้ำมันนะครับผมบอกเลยน้ำมัน ก็ยังประหยัดอยู่เหมือนเดิมนะครับผมบอกเลยเพราะมันเป็นเครื่อง 1,500 นะครับตรงนี้นะ ในห้องเครื่องเขาครับก็จะมีนะครับมี ABS มาให้ด้วยนะครับนี่ครับเพราะมันเป็นตัว V มี ABS ระบบดิสเบรกนะครับตรงนี้ ผมอยากรู้ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ รู้เลยว่ารถคันนี้มันดิสเบรกคู่หน้านะครับคู่หลังนะครับเป็น ตัวนี้จะเป็น drum นะครับคู่หลังจะเป็น drum คู่หลังเป็น drum นะครับคู่หลังเป็น drum คู่หน้าเป็นดิสเบรก ฮะตรงนี้ ผมบอกเลยว่าใครที่ได้รถคันนี้ไปนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่ารถคันนี้นะครับหนึ่งเลย warranty จากศูนย์ Honda นะครับสองนะครับ warranty หรือว่ารับประกันหลังการขายจากโชว์รูมของเรานะครับ1 ปี 10,000 โลให้ด้วยผมบอกเลยว่าใครที่ออกรถคันนี้ไปนะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านนะครับผมบอกเลย ขับรถออกได้เลยนะครับตรงนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะครับมีน้ำมันเต็มถังให้นะครับใช้ได้ยาวๆนะครับขัดเคลือบแก้วให้นะครับตรงนี้โอ้โหแล้วก็ท่านผู้ชมไม่เชื่อนะครับกำตังนะครับกำตังมา 1,000 บาทนะครับมาทำสัญญาจองแล้วจัดไฟแนนซ์กับเซลอาร์ตได้เลย เดี๋ยวเซลอาร์ตทำให้ดูว่าคันนี้ฟรีดาวน์จริงป่ะเราดูในห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปดู ภายในห้องโดยสารกันนะครับว่าภายในห้องโดยสารของเขาจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกัน เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมดูรอบคันเรียบร้อยแล้วครับภายในห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูในห้องโดยสารกันดีกว่าว่าภายในห้องโดยสารคันนี้จะสวยขนาดไหนผมเปิดประตูเข้ามาแล้วนะครับผมบอกเลยว่าภายในห้องโดยสารของ Honda Jazz 1.5V ปี 2019 คันนี้นะเป็นภายในโทนสีดำนะครับผมบอกเลยนะภายในโทนสีดำนะครับมาด้วยเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผมบอกเลยนะเบาะผ้ากำมะหยี่สวยๆครับนี่ครับปีกไม่ยุบด้วยนะครับสวยๆเลยแน่นๆเลยนะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่า น่าใช้งานสภาพภายในนี่เหมือนรถใหม่อะครับผมบอกเลยนะ นี่เลย ระบบคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นกุญแจ keyless นะครับเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับตรงนี้ ปลายนิ้วสัมผัสนะครับ engine นะครับเครื่องก็สตาร์ทติดแล้วนะครับตรงนี้นะ บอกเลยครับคันนี้เป็นพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับ multifunction นะครับ ควบคุมเสียงจากพวงมาลัยได้นะครับหน้าจอเขาก็จะเป็นหน้าจอเครื่องเล่นวิทยุจาก Honda นะครับตอนนี้ยังไม่ใช่2ดินนะครับอันนี้จะเป็น1ดินนะครับผมบอกเลยนะ1ดินนะครับตรงนี้ ระบบแอร์ครับก็ยังเป็น Underlock อยู่นะครับตรงนี้นะครับผมบอกเลยนะ Underlock อยู่ระบบหน้าปัดหรือว่าเรือนไมล์นะครับตรงนี้ผมบอกเลยนะเป็นหน้าปัด นี่นะครับเป็น LED นะครับเป็นไมล์ดิจิตอลตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็น LED นะครับสวยๆเลยนะหลอดไฟ LED โอ้น่าใช้งานไม่ใช่น่าใช้งานนะ มันเหมาะนะครับมันเหมาะสมกับว่าเป็นรถปี 2019 นะครับเพราะภายในของเขาไม่โทรมนะครับบางคนนะครับ เจอรถปี 2020 นะครับแต่ภายในแม่งเหมือนรถปี 2010 เนี่ยใครๆไม่อยากซื้อนะครับเพราะว่า เปิดมาแล้วเอ้ยรูปนอกข้างนอกนี่สวยงามแต่พอเปิดภายในแล้วมันโทรมลูกค้าเขาไม่อยากได้แล้วแต่คันนี้ผมบอกเลยว่า ปี2019 นะครับภายในก็สมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็ สภาพ ก็เหมือนรถปี 19 นะครับตรงนี้ผมกล้าการันตีนะครับภายในสวยมากนะครับนะ นี่ตรงคอนโซลหรือว่าอะไรต่างๆนะครับนี่ครับกรอบช่องแอร์นะครับก็จะมีนะครับ โครเมียมนะครับคล้ายๆโครเมียมมา ทุกจุดเลยนะครับตรงนี้สวยๆออกแบบมาได้ลงตัวสวยงามนะครับสวยงามนี่ครับผมสวยงามเลยนะครับ กระจกนะครับเป็นกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าได้ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยมี central lock ด้วยตรงนี้ central lock มีครบเลยนะครับ ตรงนี้ผมบอกเลยระบบเกียร์นะครับเป็นระบบเกียร์ออโต้ CVT นะครับนี่ CVT เลย สิ่งอำนวยความสะดวกมาต่างๆนะก็จะมีนะช่องวางแก้วครับที่เสียบ power outlet นะครับตรงนี้นะครับมาครบ เบรกมือเป็นเบรกมือ manual ตรงนี้ครับยังไม่ไฟฟ้านะครับผมบอกเลยที่วางแก้วตรงแผงประตูต่างๆนะครับลำโพงมีทั้งหมด4จุดนะครับโอ้ประตูหน้าคู่หน้าประตูคู่หลังลำโพงมี4จุดนะครับตรงนี้นะบอกเลยสวยม่านบังแดด ม่านบังแดด ตรงคนขับมีกระจกนะครับแต่คนนั่งไม่มีนะครับสวยๆเลยผ้าหลังคาใหม่ๆกริบเลยนะครับสมกับเป็นรถปี 2019 นะครับผมบอกเลยนะทำไมผมถึงย้ำว่าเป็นรถปี 2019 แล้วก็บางคนไม่เชื่อเฮ้ยมัน 2019 จริงเหรอวะนี่เดี๋ยวให้ดูนี่สำเนารถนี่ครับผม นี่สำเนารถเป็นไงล่ะท่านผู้ชม รถปี 2019 แท้นะครับ 2019 แท้ 2019 แท้นะครับ ตรงนี้แล้วก็เป็นรถมือเดียวนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ ตรงนี้ คนใช้มานะครับ เป็นผู้หญิงนะครับ เป็นผู้หญิงรถคันนี้มาจาก ชัยภูมินะครับ ผมบอกเลยว่ารถทุกคันเป็นรถบ้านจริงๆนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ แล้วเราซื้อเข้ามานะครับ ก่อนที่เราจะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ถ้าเกิดลูกค้าจัดไฟแนนซ์เราต้องโอนให้เป็นทะเบียนกรุงเทพนะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าจะซื้อสดนะครับ แล้วก็มีชุดโอนชุดมอบอำนาจลูกค้าไปโอนเข้าชื่อเป็นชื่อลูกค้าตามภูมิลำเนาของลูกค้าได้เลยนะครับ ตรงนี้ เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชม รถคันนี้นะครับ เป็นรถปี 2019 นะครับ ใช้งานมาแค่นะครับ 39,864 กิโลเมตร นี่นะครับท่านผู้ชม 39,864 กิโลเมตร นี่ตรงนี้นะครับ ดูได้เลย เผื่อบางคนไม่เชื่อนะครับ ผมบอกเลยครับ รถ 3 ปี วิ่งประมาณ 10,000 กิโล ปีละ เดือนละพัน เดือนละพันกิโล เอาง่ายๆ ปีหนึ่ง10,000 โล ถือว่าปกติครับผม ถ้ารถซื้อมาจอด รถพังแน่นอน ถ้าเกิดรถซื้อมาใช้งานเนี่ย สภาพอยู่นานแน่นอนครับ มาท่านผู้ชมเป็นไงล่ะ โม้ด้านหน้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปโม้แถวหลังกันดีกว่าว่า แถวหลังอ่ะ เข้าไปแล้วอ่ะ จะนั่งสะดวกสบายแค่ไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกัน ไป โอ้ท่านผู้ชม ผมบอกเลยนะครับว่าผมเข้ามานั่งภายใน ห้องโดยสารแถว2ของ Honda Jazz คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า ความรู้สึกว่า ดีอ่ะ ดี เข้ามาแล้วไม่รู้สึกอึดอัดด้วยนะครับ ผมบอกเลยนะ เนี่ยมันเป็นรถแฮชแบ็กนะครับ ที่ น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ผมกล้าการันตีเลยครับว่า เหมาะ กับยุคนี้แน่นอนนะครับ รูปทรงเขานะครับ ทันสมัยไม่ล้าหลังนะครับ ผมบอกเลย เขาออกแบบมาได้สปอร์ตแน่นอนนะครับ ตรงนี้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ใหม่มาก สวยมาก ผมกล้าการันตีนะครับ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังท่านผู้ชมถ้าเกิดหารุ่นนี้อยู่ไม่ผิดหวังนะนี่ผมบอกเลย ผมกล้าการันตี บางทีว่า ถ้าท่านผู้ชมนะครับ ที่ดูจากคลิปนี้นะครับ อยาก ให้ผมขับรถไปให้ดูนะครับ ก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ โทรมา ทำเรื่องจองเข้ามา เดี๋ยวผมเอารถคันนี้ ไปหาท่านผู้ชมถึงบ้านพร้อมจัดไฟแนนซ์นะครับ ผมบอกเลยนะ แถวหน้าก็ work อยู่แล้ว แถวหลังก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูในห้องเก็บสัมภาระกันดีกว่า ว่าในห้องสัมภาระเก็บสัมภาระเนี่ย จะสวยแค่ไหน และจะมีพื้นที่กว้างขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันไป นี่ครับท่านผู้ชม ผมพาท่านผู้ชมดูด้านหน้าแล้วเดี๋ยวพาท่านผู้ชมดูด้านท้ายอีกนะครับนี่หัวน็อตหน้าเดิมหลังเดิมท้ายเดิมนะครับนี่หัวน็อตไม่มีขยับเลยผมบอกเลยนะครับกล้าการันตีตรงนี้ ดูนี่ครับ พื้นที่นี่ครับพื้นที่วางของนี่ก็โอเคนะครับใช้งานได้เยอะ เบาะนี่ก็สามารถพับแฟลตพับได้ครับแฟลตราบนะครับผมบอกเลยพับแฟลตราบนะครับ พับไปแล้วมันก็จะมีพื้นที่นะครับพื้นที่ใช้สอยนะครับตรงนี้นะ กว้างนะครับตรงนี้มาดูนี่กันเลย ดูนี่กันนี่ครับ นี่คืออุปกรณ์นะครับช่วยในยามฉุกเฉินนะครับจะมีแม่แรงนะครับบล็อกขอล้อนะครับที่ลากจูงนะครับตรงนี้มีมาครบเลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะมียักษ์อะไหล่มานี่เห็นไหมครับนี่สวยๆเลยผมบอกเลยแล้วคันนี้ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะครับนี่สวยๆเลยยานี่ครับท่านผู้ชมบางคนก็เฮ้ยยานี้มันคืออะไรนี่ผมจะบอกให้ว่า ถ้าเกิดไม่มียาตัวนี้แสดงว่ารถชนหรือว่ารถเกิดอุบัติเหตุมานะครับตัวนี้มันเป็นรอยยาจากศูนย์ฮอนด้าเลยตรงนี้นะครับผมกล้าการันตี เอาให้ดูง่ายๆที่กันดูรถนะครับตรงนี้ เป็นไงล่ะครับเป็นไงท่านผู้ชม รถเล็กนะครับรถ5ประตูนะครับแต่พอพับเบาะไปแล้วนะครับมีพื้นที่ในการใช้สอยมาก ขนาดนี้นะครับ ผมบอกเลยอาชีพแม่ค้าขายของออนไลน์นะครับ ออกรถคันนี้สบายๆเลย ไม่ต้องตรวจสอบด้วยนะครับเพียงแค่ ลูกค้านะครับมีเพจนะครับ มีรายการสั่งสินค้านะครับก็ออกรถคันนี้ได้โดยไม่ต้องตรวจสอบเลยนะครับผมกล้าการันตีอ่ะ เป็นไงเราดูตรงนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองขับรถกันดีกว่าว่าเครื่องเกียร์ช่วงล่างรถคันนี้จะดีขนาดไหนเราไปรับชมกันไป ท่านผู้ชม เราดู ทุกอย่างกันเรียบร้อยนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราไปทดลองขับรถกันนะครับ ว่ารถคันนี้ครับสมรรถนะ การขับขี่นะครับหรือว่าช่วงล่างต่างๆนะครับเครื่องเกียร์นะครับสมบูรณ์ไหม เหมาะสมกับเป็นรถปี 2019 ไหมเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ นี่ครับผมบอกแล้วว่าเราจะเป็นระบบ safety ทุกอย่างครับ central lock ทำงานเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้นะ ผมบอกเลยว่า รถปี 19 นะครับ มันเป็นรถใหม่นะครับมันเป็นรถใหม่อยู่ท่านผู้ชมออกรถไปไม่ต้องกลัวนะครับตรงนี้กล้าการันตีให้เลย นะครับ เราลองเหยียบครับผมให้ลองดูนะครับ ระบบเกียร์ครับ นี่ครับผมบอกเลยนะครับว่าเครื่องเกียร์นี่ครับ เกียร์เปลี่ยน ปกติครับชิดๆเลยนะครับตามรอบของมันเลยนะครับ ช่วงล่างนะครับ ก็ให้เต็มร้อยเลยครับเลี้ยวไม่ดังนะครับไม่กุกกักกุกกักนะครับผมบอกเลยนะ ไม่กุกกักไม่กุกกักดีมากช่วงล่างนะ อัตราเร่งก็ตอบสนองแน่นอน นะ แรงสิครับ แรงสิครับ 1,500 117 แรงม้าไม่แรงได้ไงแถมเป็นเครื่อง VTEC ด้วยนะครับ เทคเปิดโลกก็เปลี่ยนนะครับผมบอกเลยนี่ให้ดูกันยาวๆเลยครับว่าช่วงลงช่วงล่างมันดีแค่ไหนนะครับท่านผู้ชม กล้าการันตีครับท่านผู้ชมนะ สรุปกันง่ายๆเลยครับรถคันนี้ครับรถปี 19 หรือ Honda Jazz 1.5V ปี 2019 นะครับคันนี้นะครับรวมๆเลยผมให้เต็มร้อยเลยนะเครื่องเกียร์ให้เต็มร้อยเลยช่วงล่างให้เต็มร้อยครับ สีนะครับสีเนี่ยผมให้ 99% อีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งมันจะมีเป็นพวกสะเก็ดหินนะครับตรงนี้นะครับมันเป็นสีเดิมนะครับเราถึงไม่ทำสีตรงนี้นะครับ สรุปเลยครับรถคันนี้ พร้อมใช้งาน พร้อมใช้งานเลยครับ ก่อนที่เราจะจบรายการนี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังราคากันดีกว่านะครับว่าก่อนสงกรานต์เนี้ย ผมจะมาขายเท่าไหร่ แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรให้บ้าง นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปฟังราคากัน เป็นไงล่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชมได้รับชมนะครับว่ารถคันนี้ความเป็นมาอย่างไรนะครับลักษณะทั้งภายนอกภายในเป็นยังไงครับมันสมควรที่ท่านผู้ชมจะซื้อหรือเปล่านะครับตรงนี้นะ ผมบอกแล้วว่านะรถคันนี้ ทั้งภายนอกนะครับภายในครับ สมบูรณ์มากนะครับเครื่องเกียร์เนี่ยสมบูรณ์มากแล้วผมให้เต็มร้อยเลยครับรถคันนี้สำหรับรถคันนี้นะครับสีเนี่ยผมเราให้เลย 99% เพราะมันเป็นสีเดิมนะครับผมกล้าการันตีว่าเป็นสีเดิมนะครับตรงนี้นะเรามาฟังราคาและโปรโมชั่นเดือนนี้กันดีกว่านะครับผมบอกเลยครับว่ารถคันนี้นะครับเป็น Honda Jazz 1.5V นะครับปี 2019 นะครับคันนี้นะครับหน้าร้านเราขายอยู่ที่ 500,000 นะครับ 28,000 บาทนะครับย้ำนะครับ 528,000 บาทนะครับโปรโมชั่นเดือนนี้เลยโปรโมชั่นเดือนนี้เลยก่อนสงกรานต์นะครับใครออกรถก่อนสงกรานต์นะครับเซลอาร์ตลดให้ 10,000 บาทนะครับผมบอกเลยนะลดให้ 10,000 บาทนะครับโอ้โห 10,000 บาทนี้ก็เยอะนะครับ มีรถใช้เหลือมีเงินอีก 10,000 บาทกลับต่างจังหวัดนะครับผมบอกเลยนะใครนะครับใครที่จะมาออกรถ Honda Jazz คันนี้นะครับก่อนสงกรานต์นี้นะครับย้ำเลยเซลอาร์ตให้ลดให้ทันที 10,000 บาท ช่องทางการติดต่อของเซลอาร์ตนะครับอยู่ด้านล่างเลยครับ กดเบอร์โทรศัพท์เซลอาร์ตเลย 0804866598 นะครับ กดมาแล้วเซลอาร์ต ฉันจะซื้อรถ Honda Jazz คันนี้เซลอาร์ตขายไหมผมตอบทันทีเลยว่าขายครับขายใครสนใจรีบติดต่อเซลอาร์ตได้เลยครับวันนี้นะครับเซลอาร์ตต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com